การหาโฟกัสของเลนส์ เลนส์บางถือเป็นอุปกรณ์ทางด้านทัศนศาสตร์อย่างหนึ่งที่ใช้ ในการทำให้เกิดภาพและการมองเห็น โดยเลนส์บาง จะเกิดขึ้นจาก การที่เราใช้วัสดุที่มีความโปร่งใสแล้วก็ทำให้เกิดแสง หักเหภายในเลนส์และทำให้เกิดภาพตามที่เราต้องการ เลนส์ก็เป็นอุปกรณ์ที่ทำให้เกิดภาพนะครับ โดยที่ภาพหรือว่า image นะครับ ก็เกิดขึ้นได้ 2 ประเภทด้วยกันนะครับ โดยประเภทที่ 1 คือภาพจริง ภาพจริงนั้นเกิดจากรังสีของแสง ไปตกกระทบแล้วไป ตัดกันนะครับ ซึ่งเป็นจุดตัดที่จริงนะครับทำให้ ภาพที่เกิดขึ้นนะเราสามารถเอาฉากไปรับได้นะครับ หรือว่าที่เราเห็นกันโดยทั่วๆไปก็คือมันจะเป็นภาพจริงหัวกลับนะครับ แล้วก็ อันที่2ก็คือภาพเสมือน ภาพเสมือนก็เกิดจากรังสีของแสง แต่ว่าเป็นรังสีเสมือนที่ไปตัดกันณจุดที่เกิดภาพนะครับ โดยที่ ภาพเสมือนเนี่ยเราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า แต่ว่าเราไม่สามารถเอาฉากไปรับได้นะครับ ซึ่งเลนส์ที่ใช้ จะมี 2 ประเภทนะครับ ก็คือเป็นเลนส์นูนและเลนส์เว้า โดยที่เลนส์นูนจัดเป็นเลนส์รวมแสงนะครับ ก็คือ จะมีลักษณะ ของการหักเหของแสงเมื่อผ่านเลนส์แล้วเป็นลักษณะรวมแสง แล้วก็เลนส์เว้า จะเป็นเลนส์ที่ มีลักษณะการกระจายแสงนะครับ ก็คือเมื่อแสงผ่านเลนส์แล้วจะทำให้แสงที่ผ่านเลนส์แล้วเกิดการหักเหแบบกระจาย ซึ่งลักษณะของเลนส์นูนสามารถแบ่งออกได้ 3 ประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือประเภทที่ 1 ก็เป็น เลนส์นูนที่นูนทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ประเภทที่ 2 ก็จะเป็นเลนส์นูน ที่ด้านหนึ่งเรียบ ด้านหนึ่งนูนเขาเรียกว่าเลนส์นูนแกมระนาบนะครับ แล้วก็เลนส์นูนประเภทที่ 3 ก็ จะเว้าทั้งสองข้างนะครับ แต่ว่า ส่วนกลางของเลนส์ก็จะมีความหนามากกว่าส่วนขอบของเลนส์นะครับ โดยเลนส์ประเภทที่ 3 นี้เขาเรียกว่าเลนส์นูนแกมเว้านะครับ แล้วการเกิดภาพก็เกิดจากการรวมแสงของเลนส์นะครับ ซึ่ง สำหรับสมการ การหา ระยะโฟกัสของเลนส์นะครับ ก็ สามารถหาได้จาก สมการ นี้นะครับ ก็คือ 1 ส่วน d0 บวกด้วย 1 ส่วน di เท่ากับ 1 ส่วน f นะครับ โดยที่ค่า d0 คือค่าระยะวัตถุ ค่า di คือค่าระยะภาพ แล้วก็ f คือระยะโฟกัสนะครับ โดยที่ d0 ก็คือ ตำแหน่งของ วัตถุมาจนถึง กึ่งกลางของเลนส์นะครับ แล้วก็ di ก็คือ ระยะ จาก ตรงกึ่งกลางของเลนส์ไปจนถึง ตำแหน่งของการเกิดภาพนะครับ โดยที่ระยะโฟกัสก็หาได้ตามสมการดังกล่าวนะครับ อีกหนึ่งประเด็นที่จะพูดถึงก็คือ การเกิดภาพของ เลนส์ ก็คือจะมี กำลังขยายนะครับกำลังขยายก็คือ จะเป็นลักษณะของความสูงจริง กับความสูงของภาพนะครับ ก็คือ เราจะให้ h prime นะครับคือความสูงของภาพนะครับ แล้วก็ h คือความสูง ของวัตถุนะครับ เพราะฉะนั้น กำลังขยายก็หาได้จาก m นะครับ แทนที่กำลังขยายนะครับ เท่ากับ h prime หารด้วย h หรือเท่ากับลบ di ส่วน d0 นะครับ โดยจากรูปเราจะเห็นว่า ทางยาวโฟกัสของเลนส์นูนนะครับจะอยู่ ด้านหลังเลนส์นะครับ ดังนั้น ค่า f ที่เราจะใส่ ตั้งแต่ สมการแรกนะครับ ค่าทางยาวโฟกัสตรงนี้จะมีค่าเป็นบวกนะครับ f จะมีค่าเป็นบวก ถ้าเราคำนวณออกมาได้ก็จะหาได้มีค่าเป็นบวกนะครับ ต่อมาการเกิดภาพของเลนส์เว้านะครับ เลนส์เว้าก็จะมี 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็จะมี เลนส์เว้า 2 หน้านะครับ ก็คือ สำหรับการหา ระยะ ของระยะโฟกัสของเลนส์เว้านะครับ ก็สามารถหาได้จาก สมการเดิมนะครับ ก็คือเราใช้สมการ 1 ส่วน d0 บวกด้วย 1 ส่วน di เท่ากับ 1 ส่วน f นะครับ โดยที่จุดสังเกตก็คือ ค่า f หรือค่าระยะโฟกัสของเลนส์เว้าจะต้องมีค่าติดลบนะครับ เนื่องจาก เป็นเลนส์ที่ทำให้เกิดภาพเสมือนเพราะฉะนั้นมันไม่มีจุดตัดของแสงที่แท้จริงนะครับ แต่มันเป็นจุดตัดเสมือนของรังสีแสงนะครับ เพราะนั้นเราก็จะให้ค่าติดลบนะครับ ส่วนค่า d0 ซึ่งเป็นระยะวัตถุจากวัตถุมาถึงตรงกึ่งกลางของเลนส์เราจะใช้ค่าเป็นบวกเสมอนะครับ เพราะมันเป็นระยะที่แท้จริง ส่วนระยะ di หรือระยะภาพนะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าภาพที่เกิดขึ้นเป็นภาพจริงหรือภาพเสมือนนะครับ ถ้ากรณีที่เป็นภาพจริงก็จะมีค่าเป็นบวก แต่ถ้าเป็นภาพเสมือนก็จะมีค่าเป็นลบนะครับ โดยที่กำลังขยายก็ยังใช้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ h prime หารด้วย h หรือเท่ากับลบ di ส่วน d0